จัดไปตามคำขออีกแล้วจ้า
ขอเสียง เอฟ ซี ขอนแก่นนะจ้า
พี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปากันสิพาไปตำบุฟเฟ่อีกแล้ว วันนี้มาแบบแซลมอนช่ำๆอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่ามามื้อนี้สาวปาพาไปเปลี่ยนบรรยากาศร้านใหม่จ้าพี่น้องป๊าดสาวปากับพึ่งเคยไปเทื่อแรกคือกันจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็ไปตามรีวิวเหมือนกันจ้า มามื้อนี้สาวปากับน้องเปียโนหน่อยสิพาไปกินร้านโดโซบุฟเฟ่จ้าอยู่ขอนแก่นจ้ะพี่น้องจ้าอยู่ข้างซุกี้หมีน้อยเห็นไหมจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีหลายราคาเนาะจ้ะมีเริ่มต้นตั้งแต่สองเก้าเก้าไปได้จ้ะพี่น้องจ้ะสองเก้าเก้า สี่ห้าเก้า หกห้าเก้า แปดห้าเก้าแล้วก็พันสี่ห้าสิบเก้าบาทนั่งจ้ะพี่น้องนี่ละจ้ะราคาเพิ่นประมาณนี่ละจ้ะพี่น้องจ้ะมาหอดสาวปาก็ไปแจ้งเคาน์เตอร์จ้าว่ามากันสี่คนสี่คนกับสาวเปียโนหน่อย <laughs> เพิ่นก็สิมี คิว อาร์ code เนาะจ้ะเฮาก็สิสั่งอาหารไปตาม คิว อาร์ code เลยจ้ะสาวปาก็จัดไปแบบฉ่ำๆจ้า ซูชิโอ้บ่แม่นซาซิมิแซลมอนจ้ะพี่น้องจ้ะจัดไปหนึ่งร้อยชิ้นแบบฉ่ำๆฉ่ำๆ หนึ่งร้อยชิ้นจ้ะพี่น้องจ้ะสาวปาก็คิดไปคิดมาเนาะจ้ะมาเบิ่งของกินอยู่โต๊ะจ้ะป๊าดอีหยากับหน้าที่ก็สั่งไปแบบจัดเต็มเต็มโต๊ะจ้ะก็เลยบอกบอกน้องพนักงานบอกน้องขอเปลี่ยนได้ไหมเอาเอาสักแปดสิบก็ได้อันซาซิมิแต่ว่าถ้าไม่ทันก็เอาลอยเอาลอยมาเลยจ้าว่าจังซี่แม่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเมนูอาหารเพิ่นจ้ะป๊าดมีฮอตหมึกย่างกงย่างเกลือมีบักหลายเมนูอาหารเลยจ้ะนี่แล้วก็มีเมนูที่สาวปามักนำจ้ะพี่น้องจ้ะข้าวหน้าปูจ้ะพี่น้องป๊าดสาวปาก็สั่งไปเลยจ้าข้าวหน้าปูทั้งหอยนางรมรอบรอบแรกสั่งมาสิจักสิบนี่ละจ้ะเบิ่งเมนูชาบูเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องเนื้อนี่แบบเกรดพรีเมียมเลยจ้ะพี่น้องจ้ะป๊าดสุดยอดอีหลีจ้ะมีเป็นแบบเค้กอันแซลมอนในสั่งพร้อมจ้ะพี่น้องป๊าดจะสู่วันเกิดอีญาวังหันสาวปาก็ไปสั่งเค้กแซลมอนจ้ะอันนี้จะเป็นเมนูเครื่องดื่มเด้อจ้ะพี่น้องมาจ้าพร้อมเสิร์ฟมาและจ้ะน้ำจิ้มมาก่อนป้านี่ที่สาวป่ามักสาวป่ามักหมอชาบูจ้ะพี่น้องคือตุมูติมิเป็นตาหักตุปูติปิคือสาวเปียโนหน่อยแท้ <laughs> เบิ่งอีญาสั่งยำมาจ้ายำฉ่ำๆมาเกือบสิบจานนี่ละจ้ะพี่น้อง <laughs> โพดโพบักโม่บักแตง <laughs> มาระว่างเฮาอั่นทาซาซิมิเนาะจ้ะสาวปากสิพาต้มหมอชาบูป้าสาวอ่อนหมอชาบูสาวปาว่าสิลักมาอยู่ เป็นตาฮักแฮงจ้ะพี่น้องจังใดจะไปคิดพ้อคิดถึงเอาหม้อชาบูจังสิห้วยบ่คือบ้านคือเมืองเขาอีหยังคือเป็นตาฮักคักนักแน่แต่ สาวปลาก็เฮาก็สิเคยพ้อจ้ะมาจ้าหอยนางรมล็อตแรกของเรามาจ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่งเนื้อเขาเจ้าจ้ะสาวปลาก็บ่กล้าสั่งมาหลายเนาะมาจ้าพร้อมเสิร์ฟแซลมอนเรามาแล้วจ้าเบิ่งสาวปลามักแซลมอนร้านนี้เพราะหยังเบิ่งเบิ่งพี่น้องเนื้อนี่คือบางพอดีกินไม่หนามากไม่บางมากเบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะพอดีกินกินแล้วก็บ่เลี่ยนพร้อมจ้ะพี่น้องแซลมอนก็คือเนื้อสดๆฉ่ำๆเลยจ้าหม้อชาบูเราก็ฟดอกอกสาวเปียโนหน่อยก็ว้าวว้าวว้าวอยู่ว่าซั่นจ้ะ <laughs> คำแรกแหกมันสาวปลาขออนุญาตนำมันแซลมอนเส้นจ้ะพี่น้องจ้ะป๊าดเต็มปากเต็มคำค่ะม่อนคือสดคือฉ่ำมากบ่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะพี่น้อง
เมนูที่สาวปลากินมื้อนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นหัวละแปดร้อยห้าสิบเก้าบาทจ้ะพี่น้องจ้ะของกินเพิ่นนี่หลากหลายแฮงผิดแต่เจ้าของบ่มีทองใส่สิว่าบ่คุ้มอีกแล้วบ่คุ้มอีกแล้วก็แม่นจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าช่วงประมาณสิบโมงกว่าๆไปหาสิบเอ็ดโมงนั่นเนาะจ้ะสาวปานั่นป้อนข้าวน้องเปียโนหน่อยจ้ะเฮ็ดแนวกินให้ลูกกินเฮ็ดข้าวผัดจ้ะพี่น้องป้อนข้าวลูกจั่งใดแม่กับลูกเบิดข้าวผู้ละจานน่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นแม่กับลูกแหมมีแต่แม่เพราะว่าลูกบ่กินแม่ก็เลยกินแทนลูกน่ะแหมจ้ะ <laughs> ป้อนข้าวลูกไปนำกินไปพร้อมก็คิดว่าเอ้าจั่งใดก็บ่คันได้ไปง่ายดอกของอีย่าว่าอีย่าสิมารับอั่นบ่ายโมงเนาะจ้ะก็นัดกันสิไปบ่ายโมงนี่ล่ะจ้ะไปเที่ยงไปหาบ่ายโมงว่าซั่นว่าป้อนข้าวลูกแล้วเกือบสิบเอ็ดโมงจ้ะอีย่ามารับแล้วเรียบร้อยโอโอเค number one สุดยอดจ้ะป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 ะลูกปะแม่หิวว่าซั่นว่าอีย่าว่า <laughs> โอ้ยไปก็ไปคันแม่ก็เลยว่าสาวปลาก็สิว่าบ่คุ้มก็บ่คุ้มอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็กินพวกเพิ่นบ่ได้หลายแหม <laughs> เอฟ ซี ผู้ลางคนเจ้านั้นมีตั้งแต่บ่คุ้มนั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งไปร้านใดร้านเพิ่นก็สิเจ๊งว่าซั่นว่า <laughs> หัวละแปดห้าเก้าก็สิมีพวกหอยปีกหอยอิหยังก็ตาเตะพวกนี้แม่จ้ะพี่น้องเพิ่มขึ้นมาเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าใครอยากกินแบบเป็นซาซิมิแซลแซลมอนนี่ก็เริ่มถือหกร้อยห้าสิบเก้าบาทแม่จ้ะพี่น้องจ้ะถ้าเป็นสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่ก็สิเป็นชาบูเนาะจ้ะก็สิมีชาบูกุ้งดองซีอิ๊วพวกกุ้งทอดพวกอันนี้นี่ล่ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าถ้าอยากกินแซลมอนก็คือเริ่มต้นที่หกร้อยห้าสิบเก้าบาทป๊าดสาวปลาก็อยากลองหอยโฮตาเตะเนาะจ้ะก็จัดไปหัวละแปดร้อยช่ำๆจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าถ้าไปคิดว่าระหว่างว่าซื้อกินเองกับมันราคามากินบุฟเฟ่ต์เนาะจ้ะก็คุ้มอยู่จ้ะพี่น้อง
อันนี้จะเป็นข้าวหน้าปูจ้ะ อันนี้คือเริ่มอิ่มบักคักบักแน่สาวปลาขออนุญาตกินตั้งแต่หน้าปูจ้ะ ข้าวกินบ่ได้ เพราะว่าต้องเคลียร์โต๊ะละจ้ะ อีหยากับนาทีคืออิ่มออกไปแล้ว ป๊าด สาวปลาต้องรับผิดชอบของที่อยู่บนโต๊ะ เอา ฉ่ำไม่ไหว เบิ่งเนื้ออันนี้ เนื้ออีหยัง เนื้อติดมันๆนี่แหมจ้ะพี่น้อง แซ่บบักคักบักแน่ อันนี้จะเป็นหมึกทาโกะกับหอยโฮตาเตะติจ้ะพี่น้อง หรือหอยปีกล่ะนี่ <laughs> ที่สาวปลาสั่งมา กินไปก็บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ามันแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ มาบัดนี้สาวปลาก็สั่งหอยนางรมมาเพิ่มอีกจ้ะพี่น้องจ้ะ ป๊าด หอยนางรมก็คือสดคือฉ่ำจ้ะ หวานจ้วยเลยจ้ะ แม่นแท้กินกับผักอันนี้ ผักกระถิน ยอดผักกระถินอ่อนๆ ป๊าด สุดยอดนัมเบอร์วัน เพิ่นมียอดผักกระถินให้นี่ล่ะ สาวปลามักหลาย กินหอยนางรมจั่งใดมันสิขาดอันยอดผักกระถินได้เนาะจ้ะ แนวมันแซ่บ แนวมันเข้ากันว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> นาทีหัวขวนว่าซั่นปลา อุ้ย สาวปลาเจ้าสั่งหอยมาอีกติ แม่นจ้ะ ปาดยอมยอมยอม ข่อยยอมเจ้าว่าซั่นว่านาทีว่า <laughs> กินโลดเด้อ ข่อยบ่ซอยดอกว่าซั่นว่า ปะสิลงท้าย โอ้ย สาวปลาก็งึดคือกัน เอารับผิดชอบคนเดียวไปอย่างฉ่ำๆจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs>
เอฟ ซี บางคนเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิถามนะจ้ะว่าร้านมันอยู่ไส ร้านจะตั้งอยู่อยู่หลังอันโรงพยาบาลขอนแก่นรามนั่นเด้อจ้ะพี่น้อง คือว่าจับ จี พี เอส ไปเลยจ้ะ ด้านร้านโดโซ <laughs> บุฟเฟ่ <laughs> อยู่ข้างร้านอันสุกี้หมีน้อยนั่นล่ะเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
สาวเปียโนน้อยก็อยากกินไอติมจ้ะ ไอติมน้อยติมหน่อย สาวปลาก็เลยพาไปเอาไอติมจ้ะ ก็เลยบอกย่าพาไปจ่าย เพิ่นบอกว่ารวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์แล้วว่าซั่น ก็เลยได้กินฟรีไปอีกจ้า นาทีกับอีแม่กับผู้ละไม้ สาวปลาก็ไปเอาอีกไม้หนึ่ง แล้วก็ออกจากร้านจ้ะ ฮอดเวลาเช็คบิลกันจ้ะพี่น้องจ้า เป็นหยังมื้อนี้บ่ซีเรียสมากับอีย่าอยู่ <laughs> เช็คบิลไปค่าแวตเพิ่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะ คิดเพิ่มจากหัวละ แปดร้อยห้าสิบเก้า เบิ่งมาฮอดรถสาวเปียโนก็ยังบ่แล้วอันไอติมอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เอาเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อน ฝากแชร์แหน่เด้อจ้า